นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีติดตามความคืบหน้าการวิจัยและพัฒนาผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ในประเทศสำหรับการต้านไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ BCG ของรัฐบาล โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช.รายงานว่าได้มีการลงนามความร่วมมือระหว่าง สวทช.องค์การเภสัชกรรม และบริษัทปตท.เพื่อร่วมกันวิจัยและพัฒนากระบวนการสังเคราะห์สารตั้งต้นของการผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ ความเป็นไปได้ในการผลิตเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างความมั่นคงทางยาให้แก่ประเทศไทย โดยความร่วมมือดังกล่าวมีความคืบหน้าอย่างมาก สามารถสังเคราะห์สารตั้งต้นที่มีความบริสุทธิ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และยังเป็นการสังเคราะห์สารตั้งต้นที่มีราคาถูกโดยไม่ต้องนำวัตถุดิบจากต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีความต้องการอย่างมากถึง95% โดยองค์การเภสัชกรรมคาดว่ายาฟาวิพิราเวียร์ที่ได้วิจัยและพัฒนาขึ้นจะสามารถขึ้นทะเบียนตำรับยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ในเดือนกรกฎาคมนี้ จากนั้นจะเป็นการผลิตเชิงพาณิชย์ให้กับผู้ป่วยโควิด -19 เข้าถึงอย่างเพียงพอเมื่อทุกอย่างสำเร็จลุล่วงประเทศไทยจะสามารถผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ในราคาที่ถูกกว่านำเข้าอย่างมาก ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน